สวัสดีค่ะพี่น้อง กำลังเตรียมตัวค่ะ เจ๊สีก็กำลังคึกอยู่ค่ะ อำมาลามาแล้ว สวัสดีค่ะป้าบุญ สวัสดีค่ะ ป้าบุญทำไมสวยจังเลยวันนี้น่ะ สวยมาก มื้อนี้เฮาอันเร่งนำกันเนาะ โอเคปะ โอเค เดี๋ยวพาไปเบิ่งกลองยาวกำลังซ้อมกันอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเลย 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 กูหามือกล้องบ่มีอะ กำลังซ้อมกันค่ะพี่น้องเอ้ย กำลังซ้อมอยู่จ้า เตรียมตัวแล้วจ้า มาถือกล้องให้แน่ ถือให้แน่ ถือไว้ ถือไว้
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เจ๊เจี๊ยบกับเจ๊อำมาลากำลังเซิ้งใส่กันพี่น้อง กำลังยาวพี่น้อง กำลังยาว ม่วนคักพี่น้อง เจ๊อำมาลานำทีมกลองยาวมาจากบ้านเพิ่นพี่น้อง จากเมืองไชยภูทอง ทีมกลองยาวกำลังเซิ้งได้ที่พี่น้องเอ้ย เจ๊สีกำลังม่วนพี่น้อง เจ๊สีจักแม่นเพิ่นงมหยังพี่น้องเอ้ย กำลังงม งมคักงมแน่ โอ้ เอาว่าเอื้อ กำลังม่วนพี่น้อง กำลังม่วน สาวลอยพี่น้อง อันนี้ก็คือนางเอกของช่องอำมาลาพี่น้อง อันนี้ก็คือเจ๊บุญนั่นเองพี่น้อง ม่วนพี่น้อง ม่วน อันนี้เพิ่นบ่ทันได้ว่าพี่น้อง มาแล้วเพิ่นกำลังทดลองเครื่องเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ้าว ทีมงานน้องคำมาแล้วพี่น้อง ทีมงานน้องคำมาแล้ว กำลังยาวกันพี่น้อง
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้นะ ให้กองยาวไปกินข้าวกันนะจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เลยนะจ้า เดี๋ยวเราค่อยมายาวต่อ โอ้ย ให้นักดนตรีไปกินข้าวก่อนจ้า ให้เพิ่นพักไปกินข้าวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นกำลังมาฮอดจ้า ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวกันค่ะพี่น้องค่ะ เอาให้นักดนตรีไปกินข้าวก่อนนะ บ่ทันได้กินข้าว เขาก็มาฮอด มื้อนี้ป้าบุญกับม่วนค่ะ เออ พ่อน้องทำใส่นั่นแล้ว กำลังเตรียมตัวกันค่ะพี่น้องเอ้ย ให้นักดนตรีเพิ่นไปกินข้าวแล้วก็สิได้เดินทางแห่กันแล้วค่ะ อันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟ อันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟ
ม่วนไหม ไม่ม่วนเท่าไหร่ครับ
เออ ได้เรื่องเจ๊
เออ บักนัทพล มาเนี่ยนะ เฮ้ย ไม่จะเคลื่อน ไมเคิลแจ็คสันนี่แหละเฮ้ย เออ เต้นท่าไมเคิลแจ็คสันมึงดู เออ
อ้าย จะมาแต่ใส่ ไป ปาด
ลงกันแล้วบ่เนี่ย
Where you come from? Where you come from?
มันแปลว่าหยังล่ะเฮ้ย
มันบอกว่าอยู่นี่แล้ว
คือสว่าง
ฮอดคืมสว่าง
อ๋อ เชิญกินข้าวเลยจ้า นักดนตรีเด้อ กินข้าวกันเด้อจ้า พี่น้องคะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เลยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่า แล้วก็สี่สาวประสาทแตกพร้อมด้วยทั้งทีมงานทุกๆ คนนะจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ